อยากได้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิต แต่กลับกลายทำสิ่งเดิมๆตลอดไปเงี้ยมันไม่มีทางที่เราจะเจอสิ่งใหม่ๆแน่นอน นึกถึงตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยนะครับ ผมเรียนปริญญาโทอยู่แถวธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะ เรียนอยู่ที่ AIT ปกติแล้วเวลาช่วงที่ใกล้สอบเนี่ยเราก็ต้องจำเป็นต้องใช้ตัวช่วยก็คือกาแฟนั่นเอง เรากินกาแฟกันดุเดือดมากนะครับ ออกไปซื้อกันดึกๆดื่นๆ เพื่อจะทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าและสามารถอ่านหนังสือ สู้กับการสอบได้ แต่มีอยู่วันหนึ่ง ผมเจอพี่กลุ่มหนึ่งพี่เขาทำอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุกนะฮะ ก็เราก็ไปซื้อกาแฟที่ปั๊มน้ำมันเหมือนกันแหละ สมัยก่อนเราเรียกว่าปั๊มเจ็ตนะฮะ แต่ที่ผมสงสัย เอ๊ะทำไมพี่เขาไม่กินกาแฟ คนขับรถใช่ไหมครับ ขับกลางคืนมันน่าจะมีอาการง่วงหาวนอนแน่นอน แต่ทำไมไม่เห็นกินกาแฟดุเหมือนเราเลย สิ่งที่พี่เขาซื้อคืออะไรรู้ไหมครับ แบรนด์ซุปไก่ หลายขวดเลย 2-3 คืนถัดมา เนื่องจากเรามีการสอบติดๆกัน ผมก็เจอพี่กลุ่มนี้ เรื่อยๆเรื่อยๆ จนอดรนทนไม่ไหวนะครับ ต้องเอ่ยปากถามว่าพี่ครับ พี่ซื้อแบรนด์ทุกวันเยอะๆเนี่ย ซื้อไปฝากใครหรือเปล่า พี่ก็ตอบมาว่า ไม่น้องพี่ซื้อกินเอง พวกพี่ต้องขับรถตอนกลางคืน มันก็ง่วง ใช่ พี่เคยลองมาแล้ว กาแฟมันไม่ใช่อ่ะ มันก็จะมีความรู้สึกยังไม่ตอบโจทย์ แล้วมันก็ยังรู้สึกเพลียอยู่ดี พวกพี่ก็เลยหันมากินแบรนด์แทน แค่ประโยคสั้นๆแค่นี้ครับ มันทำให้ผมเนี่ยซึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาโทตอนนั้นรู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องเปลี่ยนแล้วว่ะ แล้วพอมาตกใจด้วยการที่มาดูราคาแบรนด์ซุปไก่ ขวดเล็กๆขวดหนึ่งเนี่ย ราคาพอกับกาแฟแก้วหนึ่งเลยนะฮะที่ผมดื่ม แต่สิ่งสำคัญก็คือคุณค่าทางสารอาหารมันต่างกัน กาแฟก็อาจจะได้ในมุมที่เรารู้สึกว่าได้กินกาแฟเนาะแก้ง่วง แต่จริงแล้วแบรนด์ซุปไก่หลังจากที่ผมทดลองกับตัวเองเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย แก้ง่วงได้เช่นเดียวกัน ดื่มก่อนนอนแล้วมาดื่มตอนเช้า ก็รู้สึกเฟรช แล้วมันทำให้ผลการเรียนดีขึ้น อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าวิตกจริตคิดไปเองหรือเปล่า แต่มันดีขึ้นจริงๆ มันเลยทำให้ผมรู้จักแบรนด์ซุปไก่ในแง่มุมนี้มาตลอด 10 กว่าปี แล้ววันนี้ผมก็ยังกินแบรนด์ซุปไก่อยู่ โดยเฉพาะ ช่วง work from home เราเริ่มนอนไม่เป็นเวลานะครับ เราเริ่มทำงานหนักมากขึ้น เจ้าแบรนด์ซุปไก่นี่แหละครับ ผมกินวันละ2ขวด แต่กินขวดเล็กนะฮะ ก่อนนอนแล้วก็ช่วงตื่นเช้า และบางวันก็ตามด้วยกาแฟ เพราะผมก็เป็นคนชอบกินกาแฟเหมือนเดิม แต่ว่า ยังคงกินแบรนด์ซุปไก่ เพราะเหตุผลเดียวบำรุงสมองนะครับ ผมไม่รู้ว่าสรรพคุณเขาเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะ แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเกิดจากประสบการณ์ส่วนตัว และก็ประสบการณ์ที่ผมเจอมา บทเรียนที่ได้จากแบรนด์ซุปไก่เมื่อ 15 ปี 14-15 ปีที่แล้วเนี่ย มันทำให้ผมมีบทเรียนอันหนึ่งที่สำคัญที่อยากจะบอกพวกเราก็คือว่า ไม่ว่าเราจะเจอใครก็ตาม ไม่ว่าเราจะเจอคนอาชีพไหนก็ตาม อย่าไปเหมารวมว่าอาชีพนั้นจะเป็นอย่างนั้น หรืออาชีพนั้นจะเป็นอย่างนี้ ทุกคนย่อมมีมุมมองที่แตกต่างจากเราเสมอ เรื่องดีๆอาจจะเจอจากคนเหล่านี้ก็ได้ เหมือนที่ผมเจอพี่ที่ขับรถบรรทุกเขามีความรู้ ว่าอะไรที่กินแล้วดีกับเขา เราอาจจะเอาไอเดียของเขามา apply กับชีวิตของเราก็ได้ เราไม่ควรละเลยองค์ความรู้จากทุกคนรอบตัวเรานะครับ วันนี้เราจะดีขึ้นได้ต้องเปิดใจให้กว้าง อย่าลืมนะครับ work from home ให้มีคุณภาพ อย่าลืมเติมคุณภาพดีๆให้กับร่างกายเราด้วย ฝากแบรนด์ซุปไก่ครับ ลองกินกันดู ซื้อได้ที่ 7-Eleven เขามีโปรโมชั่น สำหรับคนที่กินแบบวันละขวด2ขวดเนี่ยผมว่าเซเว่นก็เหมาะ